ป๊าดมะเขือเทศอีหยังสมาต้นสูงต้นใหญ่แต่ ดกดกเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดอยู่บ้านเพื่อน เพื่อนเขาปลูกอยู่หลังบ้าน มะเขือเทศเต็มเลย ดกมาก ดกมากเลยค่ะ ป๊าดปลูกมะเขือเทศเป็นเครือเลย ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย แล้ววังบักฮุงออสเตรเลียคือเป็นหน่วยเมตาเลโตนแต่พี่น้อง <laughs> พี่น้องข่อยหัวคักๆซะเถอะ <laughs> โอ้ยเป็นตะเลโตนแต่ปลูกไว้หลายปีแล้วมันบ่เนี่ยจนมันขี้คร้านออกหน่วยแล้ว
นี่
บักฮุงว่ามันตายง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะต้นน้อยๆแต่ว่าหลายปีแล้วนะนี่แม่นบ่ สองปี
เนี่ยดู
สองปีแต่ว่าก็ก็ดกอยู่นะคะ คันแม่นบำรุงเอาก็สิบ่ได้กินหน่วยอยู่ติเนี่ย
ไม่ใช่พอถึงไอ้นั่นมันจะ ถึงไอ้นั่นมันจะไอ้ชะงักเลยหนาหนาว
อ๋อ เดี๋ยวมันก็
มันจะผลิตภัณฑ์ได้แค่สามเดือนพอมันออกดอกปุ๊บมันก็ชะงักเลย
อ๋อพ่อพ่อฮอตแต่ว่าช่วงนี้เป็นเริ่มเริ่มร้อนของของออสเตรเลียแล้วนะคะ
ก็จะออกดอกใหม่
อ๋อ
ไม่อันนี้ของลูกของปีที่แล้วนะเนี่ย
มันก็จะออกดอกใหม่
ลูกปีที่แล้ว
เออ เนาะ ป๊าดบักเขือเทศ
ลูกปีที่แล้วนี่บ่เห็นสิเห็นบ่นี่มันชะงักอ่ะเห็นบ่มันหนาว
กับบักฮุง
ขนาดอยู่ดีแดดคักๆมันชะงักเลย
อ๋อ ขนาดอันนี้รับแดดโดยตรงเนาะยังชะงักเนาะ แต่ว่าก็บ่ตายเด้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ออกยอดใหม่เดี๋ยวก็ออกดอกใหม่ก็ได้กินหน่วยคือเก่าจั่งซี้นะคะ เนี่ย เพิ่นปลูกหยังก็ได้กินได้เนี่ยคนมือเย็นได้นี่ บ่ได้ไปซื้อยากเด้นี่ เทิงบักฮุงเทิงบักเขือเทศเนี่ยพี่น้อง
เห็นบ่
<laughs>
อ่า
เออ ค่าแล้วมันโนค่ากอบักไง อยู่บ้านข่อยกอหน่อย แต่ว่าก็กินคุ้ม เวลาแกงเนาะ
รู้ไหมนั่นต้นอะไร
เออ
ปั่น
ผักปัง ผักปังเพิ่นก็ปลูก โอ้ยพาชมสวนอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย อันนี้ก็ชะพู โอ้ยชะพูของดีเลย พี่น้องเอ้ยตะไคร้ อ่าตะไคร้ห้องข่อยได้เอาถิ่ม ปาดอ่า อิหยังก็ผักกำปอม
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง อย่างงาม
อันนี้เจ็ดแปดปีแล้วเลย
มะกรูด
เออเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่ข่อยยังบ่มา
โอ้มะกรูด มะกรูดสิบปีพะนะ ต้นน้อยๆส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าก็งามของเพิ่นอยู่เดะค่ะ งามอยู่เดะนี่
นี่อะโวคาโด
อืม พาดวันนี้พาชมสวน พาชมสวน สวนหลังบ้านของของเพื่อน
ปลูกพริกเนี่ย
ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าเพื่อนปลูกบักพริกขาย
พริกขายบอกว่าปลูก
<laughs> เพื่อนปลูกบักพริกพริกเพชรบ้านเฮาธุรกิจพันล้านเพิ่นค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมที่เขาปลูกพริก โครงการว่าจะปลูกพริกขาย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จบคลิปด้วยมะละกอ